ครับ พี่โอมนะครับ หรือหมอชัยโยนะครับ วันนี้นะครับจะสาธิตในการทำผักบุ้งไฟแดง การทำผักบุ้งไฟแดงเนี่ยต้องดูกระทะนะครับ ให้ร้อนก่อน แล้วก็เตรียมผักบุ้ง อันนี้เตรียมผักบุ้งไฟแดงเนี่ย ผักบุ้งก็คือเตรียมผักบุ้งแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่นะครับ ซอส ใส่อะไรให้ปรุงรสให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะ เติมให้เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้ก็ทำกระทะให้ร้อน ทำให้ร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ตะแคงนิดนึง นี่ตะแคงอย่างนี้นิดนึงนะครับนะ นี่เลย แล้วก็โยนไปแล้วก็บุ้มเลย นี่เลยครับผม ปึ๊บเลย ก็จะทำให้นะครับผักบุ้งหอมนะครับ ทำให้น้ำไฟที่ลวกปุ๊บก่อน แล้วก็จะทำให้ผักบุ้งมันหอมนะครับ อร่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ